เอาใจพี่ๆที่อยากได้รุ่น Elegant แต่ไม่อยากผ่อนแพง ป่านแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ Active แต่งเป็น Elegant ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้ามีการอัปเกรดในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ทั้งหมด 2 จุดอยู่ที่กระจังหน้าตรงนี้เลยเนาะ สำหรับในรุ่นเดิมของ Active นะคะ จะไม่ได้มีตัวไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์มาให้นะคะ แต่อันนี้ปั่นก็จัดอยู่ในโปรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ สำหรับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ก็ยกของรุ่น Elegant มาเลยนะคะ เป็นล้อถอดป้ายแดงนะคะ ขอบ 18 เนาะเป็นยาง Bridgestone นะคะ มาที่กระจกนะคะ กระจกตัวนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าเหมือนรุ่น Elegant เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวในตัวเนาะตัวนี้เป็นของแท้เบิกศูนย์ให้กับพี่ๆด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับด้านท้ายค่ะ ที่เห็นหลักๆเลยก็จะเป็นมีการเสริมในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังนะคะ หล่อดูๆแบบนี้เลยทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ 2 จุดด้านหลังนะคะ ช่วยให้ลูกค้าถอยจอดได้อย่างมั่นใจนะคะ เพราะว่ามีกล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วเนาะในส่วนของตัวนี้ แล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ อีกอย่างหนึ่งให้เหมือนในรุ่นของตัว Elegant ก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะทำให้ใช้งานสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถเปิดปิดได้จากรีโมทแล้วก็ในตัวรถได้เลยนะคะ เราไปดูภายในกันต่อเลยค่ะว่าคันนี้ได้อะไรบ้าง ในส่วนของภายในนะคะ ก็มีการอัปเกรดในส่วนของปุ่ม push start ให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้เป็นของแท้เบิกศูนย์นะคะ มาพร้อมกับกุญแจรีโมทเนาะต่อมาค่ะจะเป็นตัวเบาะเดิมจะเป็นเบาะผ้า แต่อันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง Nappa ให้เรียบร้อยนะคะ สีดำมีการบุรูหนัง แล้วก็เดินด้ายสีเขียว lime green มีปั๊มโลโก้ RS แบบนี้หล่อลงตัวแน่นอนค่ะ ดูกันมาถึงขนาดนี้แล้วอยากรู้ใช่ไหมคะว่าโปรโมชั่นของเราคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าตัวรถเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะพี่ๆสำหรับคันนี้ Active แต่งเป็นรุ่น Elegant ใช้งบออกรถอยู่ที่ 159,000 บาท ผ่อน 7 ปีอยู่ที่ 16,000 นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจป่านฝากกดหัวใจกดติดตาม แล้วก็กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ป่านด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากสอบถามรายละเอียด สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ